ร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ
อ่าดูนะครับผม
จะได้เสร็จพร้อมกันนะคะ
อ่ะละค่ะ
เยอะๆได้นะครับไม่เป็นไรฮะเยอะๆได้นะฮะ
ปกติคุณแม่ของคุณฮั่นนี่เป็นคนทานเผ็ดไหมคะ
เยอะๆได้ เผ็ดด้วย
เผ็ดสลบเลยแหละ
อ่า เผ็ดสลบเลยใช่ไหมครับแสดงว่าเผ็ดมาก
แล้วก็
ครับ
ค่ะ
โอเคนะฮะโหจริงๆแล้วด้านหน้านี่มี
นี่
พริกนะคะ
มีหลายหลายเครื่องเคียงนะมีหอยดองด้วยนะหอยดองก็มีนะฮะ
นี่จะบอกว่าตำอร่อยอย่างเดียวไม่พอท่ายังดีอีกด้วยนะ
นี่เขา
อะไรฮะ
คะ
เขาใส่พริกเยอะ
อ๋
บอกบอก
ท่าได้
อ
คุณแม่ไว้เลยท่านผู้ชม
ท่าได้ โอ้โห
ต้องต้องต้องใส่เสมอกันค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะทราบ
โอ้โห ขออนุญาตดูนิดนึง
พริก
เพราะว่า
นะคะ
เยอะมากเลยนะครับนี่ครับ
นี่ น้องพีทเยอะมาก
เยอะมากเลยนะฮะโอ้โหนี่ติดตามเรา
ก็เสร็จแล้วนะคะก็
ครับ
เออใส่น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บใส่เข้าไป
น้ำตาลปี๊บนะคะ
น้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปข้างหน้านี่มีทั้งหอยดองปลากรอบอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่า
อ่า
ขอเชิญท่าน
ใส่เสริมเข้าไป
ก็
เจ้าของรถ
ได้นะ
ใส่ได้
มาส
ใส่ได้
ค่ะ
ด้าสีเขียว
ปกติแล้วเนี่ยเราใส่ได้นะครับ
หมายเลขทะเบียนกก
คือจริงๆแล้ว เมนูของส้มตำนี่
ชชิงเก้าแปดสอง
ฮะ
ดิฉันว่ามีมากกว่า
เก้า กรุงเทพมหานครกรุณาติดต่อที่รถ
คุณไผ่คุณชอบแบบไหน
ก็เนี่ยแหละครับก็ปูปลาร้าเนี่ยแหละง่ายดี
ของท่านค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถ
กินปลาร้าไปด้วยเหรอคะ
โอ้โหชอบเลยครับ
มาสด้าสีเขียว
โอ้ตายแล้วไปด้วยกันได้นะคะ
หมายเลขทะเบียน
เอาละนะ
ก ชชิง
ก็ตอนนี้นะครับหลาย ๆ ท่านนี้กำลังเดินผ่านงานของเราอยู่เนี่ยนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับนะกับงาน To Mom with Love นะครับเราก็กำลังอยู่ในช่วงทำกิจกรรมบนเวทีอยู่ใครที่อยากจะมาให้กำลังใจนะครับทั้ง
เก้าแปดสองเก้ากรุงเทพมหานครกรุณาติดต่อที่รถของท่าน ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่แล้วก็คุณฮั่นนะครับแล้วก็คุณแม่แล้วก็คุณหนิงเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมายืนให้กำลังใจได้
ค่ะ คือเป็นการคือเป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมพิเศษนะคะ
Attention please, attention
ครับ
ที่เชื่อมความสัมพันธ์
please. The car
ครับ
ของคุณแม่กับคุณลูกคือจริงๆก็รักกันทุกวันอยู่แล้วแหละ
owner of green Mazda,
ครับผม
แต่ว่าก็มาออก
registration number nine eight
กิจกรรมแบบนี้มาออกงานแบบนี้ก็
two nine.